นี่คือเส้นทางกระเช้าที่แพงที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์ เพราะนี่คือเส้นทางกระเช้านะคะ ที่เราจะต่อรถไฟไปยังยุงฟราวยอร์กภูเขาที่แพงที่สุดในสวิต ราคาค่าขึ้นหลักหมื่นเลยจ้า แต่วันนี้แขไม่ได้พาทุกคนไปขึ้นเขายุงฟราวยอร์กแขจะพาทุกคนมานั่งกระเช้าแบบติด glam นั่งกระเช้ายังไงไม่ให้ติดคนให้เหมือนเราเหมาทั้งกระเช้า วิธีการที่ง่ายที่สุดนะคะ คือให้ทุกคนตื่นแต่เช้าจ้า
โดยแขมาขึ้นรถไฟนะคะ ที่สถานีกรีนเดอร์วาลตอน 7:45
และเราก็จะมุ่งหน้ามายังไคลเนอร์ชัยเด็กนั่งมาแค่ 30 นาทีค่ะ จากนั้นก็ต่อรถไฟแดงนะคะ อีก 5 นาทีมาที่ไอเกอร์เกรเชอร์และเราจะต้องนั่งกระเช้านี่นะคะ จากไอเกอร์เกรเชอร์เนี่ยลงมาที่กรีนเดอร์วาลเทอร์มินอลซึ่งเวลาเช้าๆแบบนี้นะคะ ประมาณ 10 โมงเนี่ยแขบอกเลยว่าไม่มีใครมาแย่งเราลงเลยค่ะ เพราะส่วนมากเวลานี้เป็นเวลาที่คนเขาจะขึ้นกระเช้ามายังยุงฟราวยอร์กด้วยความที่เส้นทางนี้นะคะ กระเช้าเนี่ยมันจะมีให้ขึ้นตลอดเวลา 1 กระเช้านะคะ สามารถนั่งได้เป็น 30 คนเลยค่ะ ซึ่งถ้าเราลงเวลาสายๆหน่อยนะคะ คนก็จะลงเยอะกันมากๆ แขเลยเลือกลงเวลาที่เขาไม่ลงกันค่ะ นี่เลยค่ะ ใครจะไปก็ไปก่อนเลยค่ะ แขรอจนว่างนะคะ แล้วก็ไปกับลูกค้าแค่ 3 คนคือมัน private มากๆ บอกเลยนะคะว่าถ้าเราได้นั่งกระเช้าใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะแล้วอยากจะถ่ายรูปมุมไหนก็ได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ฟินสุดๆ เพราะตอนที่เราลงกระเช้ามานะคะ แขจะบอกเลยว่าวิวตรงเนี้ยมันสวยทุกฉากทุกมุม เราก็ถ่ายรูปกันฉ่ำๆอยากจะถ่ายมุมไหนก็ได้ ซึ่งถ้าใครมีสวิสพาสแล้วเลือกเส้นทางนี้นะคะ ก็จะจ่ายอยู่ประมาณ 50 กว่าฟรังก์บอกเลยว่าคุ้มมากอย่าลืมมากันนะคะ